อ่ะนะครับก็วันนี้นะ ก็ มาเคาะสนิมนะครับเข้า unit school นะวิชาความรู้ทางด้านทหารนะเพื่อประกอบ ภารกิจนะไปใช้จริงนะครับ ปัจจัยนะเราก็เรียนกันมา เยอะแล้วนะครับนะ แต่ก็ต้องเรียนซ้ำๆเพื่ออะไร เพื่อมีความชำนาญเพื่อจำนะปัจจัยต่างๆนะครับเอาไปวิเคราะห์ให้ได้หมดเพื่ออะไรเพื่อให้เรารอดปลอดภัย นะครับ ในการออกปฏิบัติภารกิจนะและภารกิจก็สำเร็จลุล่วง นะ ปัจจัยทางทหารนะครับมีเยอะแยะมากมายนะ วันนี้นะครับเอาแค่ปัจจัยเดียวนะวันละปัจจัยก็ยังดีนะเคาะสนิมนะกระตุ้นเตือน นะเน้นย้ำ นะครับวันนี้นะเอาปัจจัยการพิจารณาภูมิประเทศ นะเพราะอะไรเพราะเราออกไปลาดตระเวนออกไปจรยุทธ์ออกไปนอนข้างนอกนะ ถ้าเราพิจารณาภูมิประเทศไม่เป็น นะครับจากที่เราได้เปรียบ เราจะเสียเปรียบจากที่เราจะไม่โดนกระทำนะก็อาจจะโดนกระทำแล้วเมื่อโดนกระทำ หมายถึงความ
ตาย
เจ็บความตาย นะเพราะที่นี่สนามรบนะครับพื้นที่จริง นะ ไม่มีตัวแสดงแทนนะครับอ่ะปัจจัยพิจารณาภูมิประเทศปัจจัยอะไรอักมา
โอโกก้า
โอโกก้านี่ไงชื่นใจ ชัดแจ๋วแหววนะครับ ปัจจัย พิจารณาภูมิประเทศอ่ะตัวแรก O คืออะไร
Operation
ฮะ
อะไร
<laughs> โอคืออะไรโอ
การตรวจการและพื้นที่การยิง
นี่ฮะ
การตรวจการนะครับ การ ตรวจการ
เราพื้นที่
และ
พื้นที่กัน
พื้นที่การยิง การตรวจการและพื้นที่การยิงนะครับพิจารณาดูว่าภูมิประเทศเราที่ไปอยู่ นะถ้าไปนอนมุดอยู่กับ อะไร หน้าผาหินที่ตรวจมองไปด้านหน้าก็ไม่เห็นอะไรเลยได้ไหม
ไม่ได้
จะ เหมือนมีเหตุการณ์นะเราไปนอนอยู่ในหุบไปอยู่ในหุบ จะยิงตอบโต้ จะใช้มาตรการตอบโต้ เขตการยิงไม่รู้จะยิงไปทางไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับไอการตรวจการและพื้นที่การยิงคือพื้นที่ที่ต้อง
โล
สามารถตรวจการไปด้านหน้าได้ นะสามารถตรวจการด้านหน้าได้สามารถมี แนวยิงที่ไว้สำหรับตอบโต้เมื่อมีเหตุนะครับ นะจำไว้นะครับเวลาออกไปตัวต่อมา ตัวอะไร ตาก็ไม่ติดเลย ใช่ไหม
สี่
อะไร
การกำบังและการซ่อนพราง
การกำบังและการซ่อนพราง
โอ้ไม่รอดมาจากไหน
เก่งเก่ง
การกำบัง
เก่งเก่ง
การซ่อมพัง
และการซ่อนพราง
ไม่เราจำ
ซ่อนพรางนะครับ เมื่อเรามีพื้นที่ที่สามารถตรวจการ นะ สามารถตอบโต้ นะแล้วทหารนะครับไม่ใช่คนเหล็กที่บอกอยู่ไม่มีที่ว่ายิงปิ้งลูกกระสุนมาติดสะบัดแขนสองที่ยิงตอบโต้กลับมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องมีการกำบัง การกำบัง เราใช้อะไรเป็นกำบังอีกเมื่อเราออกไปด้านนอก
จอมปลวก
ต้นไม้
ใช้ภูมิประเทศเหมือนกันนะครับใช้เครื่องกีดขวางตามธรรมชาติ
O K K
อาจจะเป็น ต้นไม้ใหญ่ เนินปลวก เนินดิน
O
กองหิน
O K
นะในการ
O
กำบัง
K O K
วิถีกระสุน
K K O K
นะ ไว้ สำหรับเวลามีเหตุจะได้
O P O K A
เข้าที่กำบัง ก่อนนะมันก็เป็นหลักการแรกของ
O
การ ตอบโต้อยู่แล้วนะครับต่อมา
O K A อ๋อชื่อ
การซ่อนพราง นะการซ่อนพรางไม่ว่าจะเป็น เราสร้างขึ้นเอง ก็อาจจะเป็น
สอบทราย
อะไรอะ ผ้าพรางที่เราเอาออกไปเวลาเราผูกเปลนอนกลางคืนนะเป็นลายทหารเป็นลายมืดเป็นจะเอาผ้าพรางเป็นสีแดงไม่ได้ไหม ทำไมก็ไม่ใช่สีแดง
เห็นได้ชัด
เห็น
ทำไมไม่ใช่สีขาวสะท้อนแสง นี่ไหมแบบผูกเปลนอนใช้ผ้าพรางสีขาวไฟส่องมาปิ้งก็ให้ใช่ไหมเพราะกลางคืนฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็มีการเดินลาดตระเวนนะ อ่ะ แล้ว การซ่อนพรางแบบธรรมชาติอีก นะ การถากถางนะถากถางพอประมาณ นะไม่ต้องอะไรอ่ะ คืนนี้ผมจะพักที่นี่เอาเครื่องตัดหญ้าลงเลยใช่ไหม เตียนวับเพราะอะไรกลัวงู ใช่ไหม
ดูอีกตัวนึง
โอ้อีกตัวหนึ่ง
เครื่องกีดขวาง สิ่งกีดขวาง เครื่องกีดขวาง
ไม่ติดเสร็จแล้ว
สีป้อมสีป้อมง่าย
ออน เอาโออีกตัวหนึ่ง
เครื่องกีดขวาง
เครื่องกีดขวางตัวนี้ นะครับเครื่องกีดขวาง มีทั้งธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นไอของที่เราสร้างขึ้นที่เราออกไปเอาออกไปทุกครั้งมีอะไรบ้าง
เปเป้
โลก โลกสะดุด
ที่เราไปทำลวดต่างๆคอยสะดุดกับเครื่องมือพิเศษใช่ไหม เป็นเครื่องกีดขวางเตือนภัยใช่ไหมแล้วทางธรรมชาติมีอะไรบ้าง
ลวก
อืม
น้
ปลวกมันคงกีดขวางอะไรไม่ได้เยอะนะ
แม่น้ำแม่น้
เป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำเป็นอะไร
<laughs>
เป็นแนวลวดหนามรั้วของชาวบ้านที่เขาทำสวนไว้นึกออกไหม
จ้ะ
เราแต่ว่าเราอย่าไปผูกเปลอย่าไปพักใกล้ลวดหนามทีเดียวให้ห่างจากลวดหนามมานิดนึงนึกออกไหม
จ้ะครับ
มันก็อาจจะกีดขวางได้ ได้ระดับหนึ่งนะแล้วก็เป็นคูน้ำ นะเป็นคูน้ำตามธรรมชาติคลองนะครับ
น้อง
อะไรอะ
น้อง
ต้นไม้ไผ่ได้ไหมตามธรรมชาติ
นะ
ได้
ได้
เพราะว่ากว่าจะผ่านต้นไม้ไผ่มันลำบากเหมือนกันนะใช่ไหมอันคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับอันนี้เครื่องกีดขวาง
นะ
นะ โอเคต่อไป
ภูมิประเทศสำคัญ
ดู
K
ภูมิประเทศ
ประเทศต่างๆ
ภูมิประเทศสำคัญ K Key Terrain
เค
นะตัว K จะสำคัญ Key Terrain ตัวกุญแจมันเลย ที่จะทำให้เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบ เนี่ยไงเมื่อเราพิจารณาอันนี้ได้แล้ว อันนี้คือภูมิ ไอ้กุญแจสำคัญมันอันนี้สำหรับถ้าเกิดเป็น หน่วยทหารขนาดใหญ่ที่เข้าตีเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับอันนี้จะสำคัญมากนะครับจะภาพมันจะ เด่นชัดกว่าแต่ของเราออกเป็นชุดปฏิบัติการ เราอาจจะลาดตระเวนจากแผนที่หรือความชำนาญที่เราปฏิบัติงานอยู่ ตอนนี้พื้นที่ที่เราออกทำงานน่ะ เราหลับตาเราก็นึกออกแล้วเพราะว่าเราชำนาญพื้นที่แล้วนึกออกไหม
ครับ
ลองบอกพื้นที่ ที่ว่าถ้าเราไปอยู่แล้วเราได้เปรียบมาหนึ่งที่ดูดิ
เนิน
เนินสูงกลม
เนินตรงไหน
หน้าบ้านแม่ไม้
ตรงไหนเอ่ย
หน้าผา
หน้าผา
หน้าผา ไอเนินหน้าผาเราต้องไปอยู่เกือบข้างบนนะ ไม่ใช่ไปอยู่ที่หน้าผาถูกต้องไหม
ครับ
ถ้าอยู่ที่ลุ่มหน้าผา
เรียบร้อย
เราอะไร
โดนเปรียบ
เสียเปรียบเลยแต่ถ้าเราไปอยู่บนเนินหน้าผาเราได้เปรียบ
เสียเปรียบ
ได้เปรียบ
ใช่ไหมในการวิถีการยิงนะครับยิงจากบนลงล่างอ่ะ การ cover การ ยิงการเล็งการระวังป้องกันตัวเองมันจะดีกว่าแต่ถ้าเราอยู่ในหุบ ยิงคู่ต่อสู้ยิงฝั่งตรงข้ามขึ้นข้างบนน่ะมันจะยากกว่า นะแล้วการระวังป้องกันตัวเองมันก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ พื้นภูมิประเทศสำคัญของเรานะครับสำหรับชุดปฏิบัติการคือเน้นเนิน
สูงคม
อันนี้ภูมิประเทศสำคัญนะ สำคัญ เน้นเนินแต่ถ้าเป็นหมวดและหมู่ มันจะไม่ใช่
ได้
นะครับตัวต่อไป
แนวทางการเคลื่อนที่
แนวทางการที่
แนวทางการเคลื่อนที่
วันนี้เป็นของไปแล้ว
ดูนะปาระยางไม่เห็น
Adventure แนวทางการเคลื่อนที่ยังไง
การเดินลาดตระเวน
แนวทางการเคลื่อนที่เราไป
ในเล็กเติร์น
แล้วเราต้องกลับไหม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ฝากไว้สำหรับหัวหน้าชุดหรือรุ่นพี่ๆที่ว่า เป็นรองหัวหน้าชุดนะครับเราต้องวางแผนภารกิจนะครับตั้งแต่นะครับเส้นทางการเคลื่อนที่นี่แนวทางการเคลื่อนที่นี่เราต้องวาง ตั้งแต่ขาไป แล้วก็ขากลับ ในแต่ละภารกิจเราต้องรู้แล้วว่า เราออกภารกิจฟังคำสั่งยุทธการเสร็จเราออกภารกิจปั๊บ หัวหน้าชุดหรือรองหัวหน้าชุดรู้แล้วแนวทางการเคลื่อนที่เรารู้ว่าจะไปทางไหน นะและหลักนิยม ของทหารจะไม่ใช้เส้นทางเดิมๆถูกต้องไหม
ครับ
ครับ
กลับ ก็ต้องใช้อีกเส้นทางหนึ่งในการเคลื่อนย้ายกำลังพลกลับใช่ไหมเราต้องวางแผนต่อไปแนวทางการเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับมีอีก ไว้สำหรับสถานการณ์เราไปอยู่ถ้าเกิดเหตุขึ้นมา ถ้าเกิดเหตุแนวทางการเคลื่อนที่ เราจะร่นถอย เราจะไปต่อด้านหน้า เราจะออกจากจุดสังหาร เราต้องวางแผนไว้ก่อนภารกิจที่ได้รับ นะครับ ไม่ใช่ไป อะไรอะ ไปแล้วค่อยวางแผน นะ เพราะอะไรเพราะเกิดเหตุขึ้นจริงถ้าเราไม่ชี้แจงลูกน้องหรือกำลังพลในชุด เกิดเหตุปั๊บ แนวทางการเคลื่อนที่เราไม่รู้ จุดนัดพบเราไม่มี ใช่ไหมวิ่งกระเจิดกระจายกระจงหายพบด้วยความมืดอีกกลางคืน ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแนวทางการเคลื่อนที่เรารู้แล้ว เกิดเหตุเราไปอยู่หน้าผาเราไปอยู่จุดหนึ่ง ในพื้นที่ปั๊บเกิดเหตุปั๊บ ยิงต่อสู้ยิงต่อ ต้านไป ถ้าเราสู้ไม่ได้ ทำไงมีการร่นถอย
ถอย
หรือถ้าเราจะคืบไปข้างหน้าอีก ถ้าเกิดสมมติข้าศึกร่นถอยเรามีการคืบไปข้างหน้าเพื่อตึงพื้นที่ เราจะเคลื่อนที่ไปยังไงเคลื่อนที่ไปจุดไหนวางกำลังตรงไหนเราต้องวางก่อนปฏิบัติภารกิจ นะครับให้มันอยู่ในการ อยู่ในปัจจัยพิจารณาภูมิประเทศ นะครับ นะตัวเนี้ย เป็นตัวสำคัญ นะครับตัวสำคัญที่สุด นะครับในการที่จะชี้ อะไรภารกิจเราว่าจะสำเร็จ ปลอดภัยได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นที่ เคยบอกให้พยายามจำแล้วไปประยุกต์ใช้ นะ จำ แล้วไปประยุกต์ใช้ให้ได้กับภารกิจนะพิจารณาได้หมดอะนะ เราไปดูว่าพื้นที่เรามี การตรวจการมีพื้นที่ที่เราจะยิงไปไหมมีที่กำบังไหมมีเครื่องกีดขวางไหมเป็นภูมิประเทศสำคัญหรือเปล่านะมีเส้นทาง เคลื่อนย้ายหรือเปล่า นะอันเนี้ยเอาไปพิจารณาหมดนะครับแล้วภารกิจของเรานะครับอาจจะอันนี้ไปช่วยอีกสัก 10% นะ ใน การปฏิบัติภารกิจเราให้ปลอดภัยนะครับนะ ที่สอนทุกวันมุ่งเน้นนะครับมุ่งเน้นไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย นะไม่อยากให้เกิด บาดเจ็บล้มตาย แล้วครับวันนี้ก็ ใครไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจ ใครยังจำไม่ได้รีบไปจำ นะ เราทหารอาชีพ นะ ใครยังประยุกต์ใช้ไม่ได้นะครับลองไปประยุกต์ใช้ นะครับ พื้นที่ส่วนตัวก่อนที่เราไปผูกเปลนะ ของแต่ละบุคคล นะ ไปประยุกต์ใช้หัวหน้าชุดก็กำกับดูแลประยุกต์ใช้เอาตัวนี้ไปจับนะเมื่อเข้าที่พักที่หลับที่นอนเวลากลางคืน นะ อ้าว ทุกคนถ้าอาบาเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ถ้าอาบาเข้าใจทุกคนเข้าใจ นะก็หวังว่านะครับก็ได้เอาความรู้ไปใช้นะแล้วก็ปลอดภัยทุกภารกิจ นะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับในความร่วมมือ นะที่มา นั่งฟัง เมื่อไม่มีใครสงสัย หมดลุก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
ก็จบลงไปนะครับนะอีกหนึ่งหัวข้อนะครับในการพิจารณาภูมิประเทศนะครับไปประกอบ ภารกิจออกลาดตระเวนนะครับนะ ในพื้นที่เพื่อ ไปพิจารณานะครับให้ภารกิจของเรานะครับมีความปลอดภัย นะสำหรับตัวเรานะมากที่สุดนะครับนะหวังว่านะครับ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับมีภารกิจ ต่างๆที่เปิดเผยได้นะครับก็จะลงเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ